สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายมานานแล้ว
Sosnegamer หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายมานานเนื่องจากสะสมเงินนั่นเอง กับชุดนี้ ทุยไม่ใช่ กับเป็น Collector Pack ครับของ Buddy Fight ซื้อมาจากหน้าโรงเรียนนั่นเอง เป็นชุด Collector Pack 2 ครับ เอ้ยเป็น CL นะครับ ไม่ใช่ CP อย่าเข้าใจผิดกันนะครับ ถ้าเป็นวันการจะเป็น CP ตัวนี้ก็จะเป็นพวก Cyber Ninja Squad นั่นเอง เป็นพวกเซตนินจานะครับ อันนี้ผมแกะมาแล้ว ขออนุญาต ตรงนี้ก่อนครับ มันสามารถ เดี๋ยวไม่เคยทำมาเนี่ย
ดีมากเลยอะ
ทำยังไงวะ ไม่เคยแกะแบบนี้มาก่อนนะครับ อ๋อก็นี่เป็น การ์ดที่มาให้เป็น buddy rare นะครับ เป็นจักรพรรดินักสู้Duel Seeker นะครับ เป็น2ใบ เป็น Ancient World นะครับ
ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรนะครับ
แกะแล้วอันนี้
แกะแล้วนี่เราแกะไป2อันแล้วนะครับ
เป็นแบบนี้เหรอ
เราไปรู้แล้ว
เป็นซองเปิด กี่บาทนี่ทั้งหมด
ใช่ 200
เอาให้มันแน่ทำไมมันเยอะขนาดนี้
200
เอาให้มันแน่ทำไมมันเยอะขนาดนี้คะ
200ครับ
มันตกใบละกี่บาท อันละกี่บาท5 บาทได้ไหม
ไม่ถึงครับ
อันละ10
ไม่รู้ขี้เกียจนะ
น่าจะ 5 บาท น่าจะ2 อัน 5
2แรกมาครับ
เพราะไม่เชื่อพี่อ่ะเพราะว่าพี่ชอบโกหกอ่ะ เพราะ200ผมแบบดูถูก ดูให้มันถูกนะคะ ตั้งไว้แถวนี้ตั้งไว้ด้านข้างอ่ะ
เดี๋ยวจะแลกมันโวนะครับอันแรกก็เป็น
ที่ได้เนี้ยกี่ อัน
Armor Knight Tiger ครับ Danger World Danger ต่อไปเป็น
เอาตั้งไว้ตรงนี้
Psychic Knife Dragon ครับ ต่อไปเป็น
โทษทีนะ
โทษทีครับโทษทีโทษทีครับขอโทษ
กล้องปิด
ขออภัย
ขออภัยกล้องนิดนึง
ก็บอกไม่ดีนะครับ
กล้องก็คื อหมาโดน ชน ก็คือหมาอยู่ในห้องด้วย
หมา แมวต่อไปเป็นขบวนโลหิตขบวนอสูรโลหิตไหลหลังครับ
เมีย เฮ้ยอย่าอยู่นิ่งๆดิ
ใบสุดท้ายเป็น triple rare ครับ อะไรวะ โอ้ยเวทมนต์ triple rare ไม่เคยเห็น เฮ้ย ในนี้ก็จะมีหลาย world ด้วยรวมกันนะครับ เป็น มหาเวท ไมแกรนเฟเธอร์คลับ ต่อไปครับ
ขายด้วยนะคะอันนี้เดี๋ยวว่าต้องดูพี่ชอบ เปิดเท่าไหร่
ขายก็คอมเมนต์เอาไว้ถ้าจะขายถ้าจะซื้อต่อไปเป็น Magic World อัศวินเวทมนต์แห่งแสงลิท Magic World ได้แล้วครับ กระบวนท่ารับดาวตก คาตานะเวิลด์ครับ ต่อไปเป็น แม่มดแห่งการทำลายล้าง ฮาร์ตี้เดอะ ดีวัสเตเตอร์นะครับต่อไปเป็น
เจอมาเยอะ
triple rare อย่างนี้ คากิซึเงะครับ
โอ้ไม่ตกนะ
เป็น buddy
มันก็แพงน่าจะ500กว่าบาทไหมอะ
ไม่ใช่นาโมชินนินจา
ตัง
กิซึเงะ
เหลือไหมตังเหลือไหมตอนนี้
เดี๋ยวไปใส่ เดี๋ยวว่าเอาไปใส่ ตามที่เห็นนั่นแหละ เอาไปเป็น
นี่ใส่แล้วใช่ไหมนี่
ใช่
ที่เหมือนเดิมแสดงว่า200ทุกคน
ดาบใต้ล่า มิคาสึกิโมมุเนจิกะ
โบรู้ทำไม 200 หนูรู้ด้วยค่ะว่าทำไมถึง200เพราะตอนนั้นพี่ขายของได้200
ลูกค้า
บาท
ลดให้เอ้ยพ่อค้าลดให้จาก205ครับ อุ้ย
ว้าลูกค้าประจำ
ต่อไปก็เป็น Cat Knight The World โอ้เป็น generic อย่าเพิ่งเอาออกมาก่อน
มาซื้อได้นะ
generic ครับ
แบบ พี่ซื้อมาเยอะไม่เคยเห็นพี่ซื้อมาแบบนี้มาก่อน
ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ งบไม่พอ
คืองบขายของกิจกรรมที่โรงเรียน
นินจาจอมทำลาย Slashing Ashura ครับเป็นคาตานะโว
คุ้มมาก 200
สมบัติสุดท้ายปีศาจใจสิงครับโอ้โห ยามิกิซิเนะ
มีการ์ดใส่ให้ด้วยอ่ะนี่เขาแถมใช่ไหมคะ
แถ ม
เขาแถมอ่ะของแถมดีที่สุด มันมีการ์ดไหมอ่ะ การ์ดที่ไหน
ก็ จากคราวที่แล้วก็ไม่ได้รีวิวมานานเลยต่อไปเป็น Ultimate Buddy ได้มาแล้ว
เหลือเอาไว้สัก10 ซองเอาไว้ขายนะ
ไม่เหลือ เดี๋ยวถ้าใครสั่งก็นั้นก็ได้
ว่าเหลือไว้ จะซื้อนี่
ต่อไปเป็นไซเบอร์
จะซื้
โมโมจิครับเซเม
อขายอันกี่บาท
ไม่ขาย
ต้องขายสิ
มังกรต่อไปเป็น มังกรรัตติการครับ
แบบวางขายได้เลยอ่ะ
ลาฮาล
เดี๋ยวลองทำให้ดูหน่อยดิ
โอ้โหได้แล้ว กระบวนอสูรทลายลวงดาวโอ้ไม่ใช่กระบวนท่าลับครับ ได้มาส่งไปแล้ว
เก็บไม่ได้
ไอ้ตรงที่ทำให้มันสวยนะครับผมไม่อยากจะทำให้มันสวยเท่าไหร่
นี่นะ
ยังไงก็จะแกะให้หมด
ตั้งไว้ด้วย
แกะ10 ซองแรกก่อนดีกว่า 10 ซองสุดท้ายเหลือเอาไว้
ตั้งเอาไว้
เจนเวอร์ออเดอร์แรกก็เป็น
ตัวนี้
กุญแจแห่งโซโลมอนเล่มที่1มันคืออะไรเนี่ยไม่เข้าใจ อ๋อได้เป็นบัตเมจิโกล้วนหรือเปล่าไคเซอร์โคเซอร์นะครับ
5 7 แล้วเหลืออีก3ใบ
อู้วันนี้ดับ double rare ครับ กับมังกรสองขาวอาร์จิราฟ นะครับเป็น Danger Rose โอ้โห สุดยอดกระเทียมดองครับ มีอะไรจะมาดูเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยครับ
ตัวนี้คือตัวที่พี่เราแกะเอาไว้ที่โรงเรียนแล้ว
โอ้โห สองตัวแล้วครับ สวยจริงๆ Danger ใบใหม่ เอาหน้า Danger World เดี๋ยวเอา Danger แล้วก็ Danger นี่ก็เป็นนี่นะครับ อันนี้แกะเอาไว้แล้วไม่ต้องดูก่อน คันชงวารีครับ ก็ดีอยู่นะครับ
ซื้อกันด้วยนะคะ มีขาย
ไม่ขายไม่ขาย เดี๋ยวจะใครสั่งก็สั่งได้ ต่อไปเป็นทางเดินทางกับสุยมโลกครับ คาตานะโวโอ้ยคาตานะโวล้วนเลยครับ เริ่มมีลุ้นแล้วทยานซองฟ้ากาลิอโว ต่อไปเป็นวิชานินจาวิชาระเบิดครับสู่ นรกภูมิ นี่เป็นตัวไซส์3ที่มีเอฟเฟกต์มูฟและดับเบิลแอคแท็ก นินจาจอมพลังฟูมะ โคทาโร่ครับ
แป๊บเดียว กำลังจะตั้งขาย ไม่ใช่เราเล่น กำลังจะแกะกล่องให้มันเรียบร้อย
ช่างมันเถอะ
ทรงเนี่ย เอาไว้บ้างหรือไม่ได้ ทำไมซื้อมาเยอะขนาดนี้ก่อน
Armor Knight Formation ครับ เล่มที่หนึ่งเหมือนนี่เล่มที่สองครับ เพิ่งสังเกตครับ อันนี้เล่มที่สองนะครับ อันนี้เล่มที่หนึ่งไปแล้วผ่านไป ใบนี้ก็ผ่านไปแล้วโอ้ใบนี้ครับผ่านไปแล้วจักรพรรดิมังกร คาเอลขาน ขาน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  ขานขานนะครับเป็นชื่อขาน หาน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  โอเค ยังไม่ได้อันนั้นเลยวะ
โดเรมีโซเร
Engine World ต่อไปเป็นเล่มที่สองครับ
โดเรมี
กุญแจโซโลมอนเล่มที่สองนะ อันนี้เป็นตำรานินจา โอ้ยตัวนี้ตัวใหม่ไม่เคยเห็นครับ Trade U S Tarot โอ้ไม่เคยเห็นนะ อันนี้ได้ไปแล้ว
น่าให้ตั้ง
ซองสุดท้ายกัน
ของวันนี้เดี๋ยวจะรีวิวต่อ
ทั้งหมด เอาไว้แจก โปรโมชั่นสำหรับ
คนที่กด
Subscribe
Subscribe จะจัด
Armor Knight
กับ
Ifrit Effect Penetrate เอาไปแล้ววันนี้เป็น Dragonic Paratrooper พายุข้างกาโลโอ วันนี้ผ่านไปแล้ว โอเคก็สรุปกันได้นะครับ เปิดไป10ซอง เยอะพอตัวเลยครับ10ซองเนี่ย
เพราะว่าไม่เคยเห็นพี่ซื้อเยอะๆแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ เคยเห็นครั้งนี้ครั้งแรก ก็คือถ้าแม่เห็นนี่แม่ล้มตายแน่ไม่ใช่ ถ้าแม่เห็นนี่แม่คงด่าตายแน่ ใช่ไหม
ก็เรามาสรุปกันดีกว่าครับ
ว่าเหลืออยู่กี่ซอง แกะไว้กี่ซองแล้ว
เหลืออีก10 ซองนะครับดราก้อนบอลได้น้อยมาก แต่เจเนริกได้น้อยกว่าครับดราก้อนบอลก็ได้มาแค่3ใบนะครับใบเด็ดก็แค่นี้ใบนี้
โอเคนะ
ส่วน Danger World ครับ ใบเด็ด1ใบครับ2ใบครับ
นี่อันที่แกะแล้วนะ
เจเนริกครับ ไม่มีใบเด็ดเลย
ที่แกะแล้วอยู่ทางนี้
เอเชียนเวิลด์ก็ใช้ไปแล้ว
แกะแล้ว
เมจิกเวิลด์ครับผมไม่รู้นะครับไม่เคยใช้เหมือนกัน น่าจะเอานี่ก็แล้วกันที่โปรแรนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น ใบเด็ดเหรอ ให้เป็นกันนี้ก็แล้วกันค่ายกลสังหารกับดาวตกครับ
พี่แย่ง iPad
ควรถ้ารับดาวตกกับค่ายกลสังหารครับ
พี่แย่งแท็บ
โอเคก็วันนี้ก็ แต่คงสนุกนะครับถ้าใครอยากซื้ออยากได้ก็สั่งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ